ได้เลยนี่เราปล้นเลย
โอเคค่ะแล้วก็โอเค stream ขึ้นแล้ว
ลื่นนะลื่นนะ
หรอแสดงว่าของแกลื่นกว่าฉันอีกอะ
ต้องเราดูตอนเล่น มันปรับคุณภาพได้ปรับไป60เฟรม นี่ดูหรือลองดูในมือถือ
มือถือมัน60 F 60เฟรมมันอาจจะดูแบบ ไม่ลื่นก็ปกติหรือว่าเราชินกับภาพนี้มันเลยดูไม่ลื่นวะ
ไม่แน่ใจ
เราชินมั้งแต่ว่าตอนกูไปดูย้อนหลังไลฟ์อะลื่นนะ
ไม่ย้อนหลังมันลื่นแล้วมึงมันเหมือนอัดให้อ่ะ
อ๋อ มันอ่านให้ตามคุณภาพเราปะ
น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
มึงลองฝึกดีได้ป้าฝึก
ได้ได้ได้
วายวายวายป่าสั่งอะไรหรือยัง
ลื่นนะ
อุ้ยเสียงอีโมโนดังมากขออนุญาตนะคะ
ลดเลยเลยเลย
รถรถเกินกูก็ไม่ได้ยินเสียงมึงอีก
ตอนเล่นตอนเล่นอะ
อ้าว เป็นไรวะ
ดูหน่อยนะว่าลื่นไหม
ได้เดี๋ยวดูในมือถือให้
เสียง
เกมเป็นไร
ใช่
รถเกินกูก็ไม่ได้ยินเสียงมึงอีก
ตอนเล่นตอนเล่นอะ
อ้าว
ไม่ลื่นหรอก
เอ้า เป็นไรวะ
ดูหน่อยนะว่าลื่นไหม
ลื่นนะ
เป็นไรไม่รู้อะ
รักพี่เชอปางนะคะ
วะ หนังส้มคืออะไรคะ ไม่ลื่นอ่ะทำไงให้มันลื่นอ่ะ
ไม่ได้ว่ะโมเป็นไรไม่รู้โอเบสกูอะ